ตึงครับก็พาไปดูน้ำตกชันตะเถรนะครับ จะขึ้นไปด้านบนนะ หรือว่าซื้อตรงซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูว่า ด้านบนเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันด้านบนนะฮะว่าเป็นยังไงนะก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับเขาบอกให้ขึ้นไปอีกห้าร้อยเมตร บรรยากาศดีไม่ค่อยร้อนด้วยไป ตอนนี้ก็เอารถมาจอดนะครับ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าขับรถมาห้าร้อยเมตร พอขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะมีที่จอดรถให้ แล้วก็เดินเข้าไปน้ำตก แต่เขาไม่ให้รถผ่านนะเนี่ยเขาบอกไง The Biggest Waterfall ชลบุรีนะครับ น้ำตกนะขนาดใหญ่นะคนก็เอามอเตอร์มอเตอร์ไซค์อะไรมา ก็ ห้ามรถผ่านทุกชนิด อันนี้คือ เขาให้เดินอย่างเดียวนะ เนี่ยเดินไปกับผมเนี่ยลองดู บรรยากาศดีนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะจะบอกเลย ว่าเส้นเนี้ย เขาจะเป็นแบบทางลูกรังนะเป็นลูกหินลูกพงลูกหินอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ตอนนี้คือเป็นทางลาดยางแล้วดีนะนะลองดูฮะไป ตึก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  เมื่อกี้เดินลงมาแล้วนะทุกคน บอกเลยว่า ร้อนเหมือนกัน นี่ น้ำตกชันตะเถร นะ แต่ต้องเดินลงไปอีกมา นี่ คนก็เริ่มมากัน แช่นงแช่น้ำอะไรอย่างเงี้ย เดินลงมาเลยนะ ถ้าไปอยู่กับความเย็นเนี่ยได้เลย ถ้ามาอยู่กับความเย็นนะครับนี่น้ำตกชันตะเถรก็ตอบโจทย์ แต่เขาจะเป็นก้อนหินเยอะหน่อยนะฮะ อันนี้คือที่นั่งเนี่ยเขามีให้อยู่แล้วนะครับเราสามารถไปนั่งได้เลย ดูบรรยากาศได้เลยนะครับ ได้ยินเสียงน้ำ เสียงน้ำแบบบรรยากาศก็ โดนอยู่แล้วนะ จะขึ้นไปด้านบนน้ำตกนะ ก็ลองดูครับว่าเป็น เหมือนมี สี่ชั้นนะทุกคน ห้าม นำเอาอาหารขึ้นน้ำตก ห้ามสูบบุหรี่ เขามีเป็นชั้นเป็นชั้นนะทุกคน อืมบรรยากาศดีนะครับ มาในช่วงวันที่ไม่มีแดดแล้วแหละ คราวนี้พาแบบผจญภัยเลย ไม่ตัดนะเนี้ยดูเลยเต็ม ถ้าใครจะมาน้ำตกชันตาเถรนะ ต้องสายมุทะลุนะครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็จับราวนี่ เขามีราวให้ขึ้นนะ ขอเดียว กางเกงอย่าขาด นะครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย น้ำตกชั้นที่ชั้นที่อะไรเนี่ย พี่อันนี้มันขึ้นไปอีกไกลไหมพี่
ไกล
พี่ไปถึงชั้นไหน
ชั้นสอง ลงแล้วไม่ไหว
อันนี้ชั้นอะไรพี่เนี่ย
อันนี้ยังไม่ถึงชั้น
นี่ยังไม่ถึงชั้นเลยเหรอ
ใช่ อันนี้แค่ขึ้นเฉย
แต่ทางมันลำบากไหมพี่
ๆลำบากกว่านี้หน่อยอ่ะ
ฮะ
<laughs> ลำบากกว่านี้หน่อยนึง
โอเคแต่ก็ชันเนาะ
ชัน
อ๋อโอเคครับผมครับ พี่เขาบอกว่า อันนี้ อันนี้คือแบบ ยังไม่ถึงชั้นสองนะ ดูทางท่านผู้ชม โห อยากให้เห็นน้ำตกสวยๆเลย แบบสุด exclusive อะ พี่เขาบอกว่า มันจะอุปสรรคเยอะกว่านี้หน่อยถ้าขึ้นไปสูงกว่านี้นะ เฮ้ยไม่แน่นะเราอาจจะเห็นคนอยู่ด้านบนสุดก็ได้นะ ที่มันมืดนี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ มันไม่มีแดด ที่มันมืดนะมันไม่มีแดดเฉยๆพี่ ท่านผู้ชม ตากล้องดูดีๆนะตากล้อง แต่กล้องก็แบบสายมุทะลุมากอะ แต่มีคนตามเราขึ้นมาแล้ว แสดงว่าเขาก็เป็นสายผจญภัยนะ มีแต่กล้องเหยียบอย่างนี้นะขึ้นเลยปั๊บปุ๊บนี่ ไปข้าม แต่ก็บอกว่า พามาลำบากอยู่แล้ว นี่ทุกคนอาจจะมืดหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแวะพักเบรกตอนชั้นที่สอง รีบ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  แล้วก็ขึ้นมา นี่ต้องช่วยนะฮะ พี่นี้ชั้นสองอีกไกลไหมครับเนี่ย
ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ
แป๊บเดียวเนาะ พี่เขาบอกค่าเสียงสูงมากนะ ลองดูฮะ
อีกไกลค่ะ
อ่าไม่ไกลนะ ใครใครจะมาน้ำตกชันตะเถรนะดูคลิปนี้เลย ถ้าใครอยากรู้ว่าน้ำตกชั้นสูงๆเป็นไงนะ ขึ้นมาฝั่งนี้เลยนะครับ ค่อยๆขึ้นนะ สูงไหมครับผมด้านบน อันนี้ไปถึงชั้นไหนครับเนี่ย ชั้นสี่ ชั้นสี่ น้ำตกสวยไหมครับด้านบน
สวยครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปดูผมกะจะขอให้ถึงนะ ใครเดินไปเดินมาเราถามเขาก่อน เผื่อว่าเราจะไปเจออุปสรรคด้านหน้า ตอนนี้นะครับ ผมถึงน้ำตกชั้นที่สองแล้ว แต่บอกเลย อีกสองชั้นเขาบอกว่าก็เดินทางพอสมควรนะเดี๋ยวขอนั่งพักก่อนแล้วกัน ไม่เหมือนตอนหนุ่มๆนะ แต่ก็ยังหนุ่มอยู่แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้ได้มาสัมผัสประสบการณ์ ในน้ำตกชั้นที่สอง อย่างน้อย ทุกคนจะได้เห็น ว่าชั้นบนมันเป็นยังไงนะครับว่าชันตะเถรเนี่ยสูงสุดเป็นยังไงการเดินมา ว่ามันสนุกแล้วก็ท้าทายขนาดแต่ชุดนี้ผมแนะนำว่าไม่เหมาะนะชุดนี้คือไม่เหมาะจริงๆต้องเป็นชุดที่แบบพร้อมมาจนภัยอ่ะพร้อมลุย ชุดอย่างนั้นถึงจะเหมาะกว่า ก็เดี๋ยวต้องเดินทางต่อเพื่อที่จะไปชั้นที่สามต่อแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเพราะว่าการเดินก็ลำบากหน่อย มีพวกก้อนนงก้อนหินอะไรเงี้ยก็เยอะ โอเคเดี๋ยวไว้ดูชั้นที่สามแล้วกันนะครับ อันนี้คือระหว่างทางนะครับโอ้โห พามาผจญภัยเข้าป่านะ ว้าว บรรยากาศดีจัด ไป ไปกันต่อ ตอนนี้อยู่ ชั้นสามนะ แต่ป้ายเขาหัก ทางขึ้นยังอีกยับยับเลย ลุย โอ้ ตอนนี้อยู่ประมาณใกล้ถึงชั้นสี่แล้วนะแต่แบบว่า ร้อนมากนะครับก็เนี่ยก็บรรยากาศก็ถึงประมาณนี้ก็ถึงแอ่งนี้อยู่ แต่ถ้าอยากแบบ ด้านบนมีอยู่นะ ชั้นแบบเบ้งๆเลย บอกเลยว่าเป็นอ่างใหญ่ๆนะครับที่น้ำตกชันตะเถรนะแต่นี่ว่านี่ก็บรรยากาศดีนะ อืมบรรยากาศดีมากนะครับ อ่านะครับทุกท่านทุกคน ท้องตึง Channel วันนี้ก็ประมาณถึงชั้นสามนะอีกนิดนึงจะถึงชั้นสี่แต่ทางไปอ่ะมันลำบากมากมันต้องปีนก้อนหินขึ้นมาอีกนะครับโขดหินอะไรเงี้ย และแบบชุดวันนี้มันไม่พร้อมอันนี้ก็ต้องขออภัยมาถึงแค่ชั้นสามนะก็มีคนเขาเล่นน้ำอยู่ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำก็เป็นแอ่งน้ำแล้วแบบมีน้ำตกเล็กๆนะที่น้ำตกชันตะเถรแต่ถ้าชั้นบนนะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะอาจจะสวยแต่มันไปยากจริงๆวันนี้ชุดไม่พร้อมนะครับแต่ก็ถือว่ามาถึงชั้นสามเนี่ยบรรยากาศก็ถือว่าโอเค นี่ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ฟังเสียงน้ำแต่ถ้ามาตอนวันแดดออกเนี่ยมันอาจจะแบบสวยงามกว่านี้นะแล้วก็แบบสว่างกว่านี้แต่วันนี้ก็ประมาณเกือบจะสี่โมงเย็นละนะก็ถือว่ามาแบบ สูงพอสมควรนะครับชั้นสามเดี๋ยวก็ต้องเดินลงไปอีกถ้าใครสนใจนะครับก็มาเที่ยวได้ที่น้ำตกชันตะเถร บางพระชลบุรีนะครับก็ถือว่าบรรยากาศดีอยู่แล้วแต่ขออย่างเดียวขอให้ชุดให้พร้อมในการมาเที่ยวครั้งนี้นะครับ ก็ฝากด้วยใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับท้องตึง Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปตะลุยที่ไหนอีกเดี๋ยวก็จะเอามาลงเรื่อยๆนะฝากกดติดตามกดกระดิ่งรอไว้เลยครับจัดไป